สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมรถหายากนะคะเป็นแบบขับเคลื่อน4ล้อค่ะเป็น 4 wheel drive ราคา 859,000 บาทค่ะแต่งหล่อๆเลยนะคะคันนี้มาดูกันว่าเราแต่งอะไรกันบ้างนะคะคันนี้ใส่กระจังหน้า Ford FORD แบบนี้นะคะใส่ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วค่ะแล้วก็แต่งสติกเกอร์ด้านข้างด้วยค่ะเดี๋ยวมาชมกันทีละจุดเลยนะว่าเสริมหล่ออะไรกันบ้างนะคะเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถก่อนเลยค่ะกระจังด้านหน้า FORD Ford ตัวนี้นะคะเราเปลี่ยนใหม่นะคะเป็นกระจังที่ตกแต่งลูกค้าสามารถเลือกสีได้เพิ่มไฟ LED สีส้ม 3 จุดแบบนี้ด้วยค่ะเลือกได้เลยตามชอบเลยนะแล้วก็ตัวไฟหน้าค่ะไฟหน้าเป็นทรง C-cam นะคะตัวนี้เราติดตัวครอบไฟหน้าให้ลูกค้าด้วยนะคะไฟวิ่งตอนกลางวันนะคะแล้วก็ไฟส่องสว่างด้านหน้าเป็น LED Multi Reflector นะคะมีหลายหลอดในโคมเลยนะคะไฟด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกเป็น LED เช่นกันพร้อมแถบตกแต่งงานโครเมียมแบบนี้นะคะข้อดีของเขาเนี่ยเวลาที่ลูกค้าเลี้ยวล้อนะคะหักล้อด้านซ้ายไฟตัวนี้จะติดเพิ่มความสว่างเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ให้ลูกค้าด้วยค้างด้านล่างนะคะตัวรถ XLT เขาจะเป็นสีดำแบบนี้และมีหูลากจูงนะคะด้านหน้า1ตำแหน่งด้วยนะคะเดี๋ยวพาไปดูด้านข้างของตัวรถกันต่อนะคะคันนี้ใส่คิ้วล้อเดิมนะอันนี้คิ้วล้อเดิมจากโรงงานจะเป็นไซส์ขนาด3นิ้วค่ะ สิ่งที่เราเปลี่ยนไปนะคะตัวนี้เลยนะคะเป็นล้อขนาด16นิ้วนะคะเป็นล้อแต่งของ Extreme นะคะ ซีรีส์ยางคันนี้นะคะใส่ยางมอนเตอร์ซีรีส์ยาง265 70 R16 นะคะหน้าดิสหลังดำนะคะปีกนกคู่นะคะสำหรับรุ่น XLT แถบตกแต่งด้านข้างจะเป็นงานโครเมียมแบบนี้และเขียนคำว่าเทอร์โบเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อคือ 4x4 นั่นเองนะคะแรงม้าอยู่ที่170แรงบิดอยู่405 นิวตันเมตรกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ล็อกรถกระจกพับให้อัตโนมัติแบบนี้นะคะปลดล็อกรถกระจกกลางให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะมีตัว smart key ลูกค้าสอดมือแบบนี้ในเบ้ารองมือแบบนี้นะคะจะปลดล็อกให้กดตัวนี้รถจะล็อกให้พร้อมกับตัวนี้เราติดตัวเบ้ารองมือจับเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนจากเล็บกุญแจนะคะต่างๆได้ด้วยนะคะกันสาดเราติดเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าตัวนี้เป็นกันสาดแท้ของศูนย์นะมีชิ้นเดียวอันนี้ไม่ได้มันจะไม่มีนะคะของศูนย์นะถ้าเป็นของงานซัพพลายเออร์ถึงจะมีตัว4ชิ้นนะคะสติกเกอร์ด้านข้างของตัวรถค่ะตัวนี้ก็ใส่เป็นลายเสือนะคะแล้วก็มีเขียนคำว่า Panther นะคะ Last One นะคะบันไดข้างก็จะมาจากโรงงาน ตัวนี้ผิวสัมผัสนะคะป้องกันการลื่นด้วยค่ะมาให้ครบเลยนะคะเดี๋ยวส้มพาไปดูภายในของตัวรถกันนะคะ ตัวนี้เป็น cab แบบ cab เปิดได้กว้างๆแบบนี้เปิดได้แบบตู้กับข้าวแบบนี้เลยนะคะสามารถจะ นั่งก็ได้ระยะทางใกล้ๆนะนั่งทางไกลๆก็อาจจะเมื่อยกันนิดนึงนะคะติดตั้งเบาะแคปให้ครบเรียบร้อยแผงข้างเป็นหนังนะคะบุหนังมามือจับย้ายอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ2บานเลยนะคะหูช้างนะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นปลดล็อกเติมน้ำมันค่ะไฟหน้าเป็นไฟหน้าออโต้นะคะสามารถตั้งไฟหน้าออโต้ได้ลงอุโมงค์ฟ้ามืดนะคะไฟหน้าจะติดให้เราอัตโนมัติเลยค่ะตัว Push Start Smart Key ค่ะตัวนี้นะคะกุญแจรีโมทนะคะเหยียบเบรกหรือเหยียบคลัตช์นะคะแล้วแต่รุ่นรถนะคะกดสตาร์ทได้เลยพวงมาลัยปรับ4ทิศทางพร้อมตัว multifunction หน้าจอ 8 นิ้วนะคะหน้าจอวิทยุตกกลางนะคะก็เป็นตัวหน้าจอ 10 นิ้วนะคะแอร์ก็ปรับอุณหภูมิได้นะคะบนหน้าจอเลยค่ะตัวแท่นชาร์จไฟนะคะเป็นแบบไร้สายนะคะวางโทรศัพท์ชาร์จไฟได้เลยค่ะมีโหมดขับขี่นะคะให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ เลือกได้ตามขับขี่ตามสภาพถนนเลยเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะคะยกคันเกียร์ขึ้นแบบนี้จะเป็นการเข้าเกียร์ถอยด้านข้างเกียร์1โหมดขับ4ลูกค้าสามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะขับ2ความเร็วสูงขับ4ความเร็วสูงแล้วก็ขับ4ความเร็วต่ำนะคะเบาะ ก็ได้เป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันด้านหลังตัวรถนะ โอเคชมภายในกันเรียบร้อยแล้วตัวขอบกระบะเนี่ยเขาก็จะมีครอบมาให้ทั้ง3ทางเลยนะคะทำเผื่อมานะคะเผื่อว่าลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ต้องการนะคะติดพวกบานเหล็กเพิ่มเติมก็สามารถจะถอดไอตัวเหลี่ยมๆตัวเนี้ยออกไปนะคะแล้วก็ติดตั้งบานเหล็กเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ด้านหลังของตัวรถนะคะไฟท้ายนะคะตัวนี้เป็นไฟท้ายเป็นแบบฮาโลเจนหลอดไส้นะคะแล้วก็ติดตัวครอบไฟให้เรียบร้อยเลยกรณีที่เราต้องการจะเหยียบขึ้นลงนะคะหลังรถเพื่อหยิบสัมภาระนี่ค่ะทำบันไดมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่น XLT นะคะ หยิบสัมภาระด้านท้ายมีทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยข้อฝาท้ายด้านหลังค่ะเป็นข้อฝาท้าย Ford นะคะสีดำตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้ลูกค้าสามารถเลือกชิ้นงานสีงานได้นะคะว่าชอบสีแบบไหนใช้เป็นแบบเว้าโลโก้ค่ะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเขามีกล้องถอยหลังมาให้นะคะข้างใต้โลโก้เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยภาพก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอเลยนะคะช่วยให้เราเนี่ยถอยรถได้อย่างง่ายขึ้นนะคะติดอักษร Ranger นะคะ RANGR ตัวนี้เป็นแบบอักษรอะคริลิกตัวนูนค่ะสีแดงสามารถเลือกสีได้เช่นกันตัวรถเป็นสีดำลูกค้าก็เลยเลือกติดเป็นสีแดงนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นกันชนท้ายนะคะมีมาแล้วนะคะก็จะเป็น สีดำเงาแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสเปคคันนี้นะคะท่านใดที่อยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะที่เบอร์ 0922599346 ค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครนะคะโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะแต่งรถสวยแต่งรถเท่ต้องส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครนะคะโทรเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ 0922599346 ค่ะวันนี้ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องของส้มจี๊ดให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ฝากภาพรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย